สวัสดีค่ะพบกันเช่นเคยในรายการ GLO Go Together รายการที่นำเสนอเรื่องราวของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลในหลากหลายแง่มุมค่ะ ในแต่ละปีทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จะมีนโยบายในการออกรางวัลสลากสัญจร ในส่วนภูมิภาคค่ะ เพื่อแสดงถึงความโปร่งใสและยุติธรรมของการทำงาน ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับเกียรติจากประชาชนในแต่ละจังหวัดเป็นอย่างดีค่ะ โดยในขั้นตอนการออกรางวัลนั้น ประชาชนจะได้มีส่วนร่วมในการรับชมขั้นตอนและวิธีการออกรางวัลอย่างใกล้ชิด ซึ่งจะเป็นการป้องกันไม่ให้ประชาชนหลงเชื่อข่าวลือ ซึ่งเกิดจากการแอบอ้างหลอกลวงจากกลุ่มมิจฉาชีพ ที่บอกว่ามีเลขล็อกค่ะ และในการออกรางวัลสลากสัญจรที่จะเกิดขึ้นในปี 2558 นี้ ได้กำหนดวันและสถานที่เอาไว้แล้วค่ะ 1 พฤศจิกายน 2557 จัดขึ้นที่จังหวัดน่าน วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2558 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ 1 มิถุนายน 2558 จัดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมา และวันที่ 1 กันยายน 2558 ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ช่วง GLO Knowledge
อ๋อสวัสดีครับเสี่ย
อุ้ยอุ้ยสวัสดีพี่ฉี
เสี่ยหน่อไม้ใช่ไหมครับ
โอ้โห ผมราศีดีขนาดนี้เหรอพี่
มันจับไปทั้งตัวเลยครับ แสดงว่าถูกรางวัลใช่ไหมครับ
<laughs> เอ้าโอ้โหรู้อีกถูกรางวัล
อีอยู่นี่ เหรอ ถูกเยอะไหม
อย่าบอกใครนะ
รางวัลที่สอง
<laughs> เลขท้าย2 ตัว
โอ้ยมาคุยมาเหนื่อยเนี่ย
เอาผมดีใจอ่ะพี่
ดีใจเหรอเฮ้ยแล้วเช็คดูเรียบร้อยยัง
เออ ทำไมอ่ะ
นอกจากเลขท้ายสองตัวแล้วเนี่ยเผื่อมีรางวัลใหญ่ไง
เอ้าเหรอ ทุกที่ผมตรวจแต่เลขท้ายถ้าไม่ถูกผมก็ทิ้งเลย
โอ้ไม่
ว้า
ทิ้งได้ไงทิ้งได้ไง
เหรอ ทำไงพี่
ตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อน
เหรอ
เออเผื่อถูกรางวัลอื่นทำไงแล้วนี่ไปขึ้นรางวัลมายัง
ยังเลยพี่
ยังเหรอ
เอาเวลาไหนไปขึ้นล่ะ
อะไรวะเนี่ยแล้วอย่าลืมล่ะงวดที่ถูกเนี่ยนำสลากไปเดี๋ยวมันจะนานจะลืม
โอ้ เหรอ
เดี๋ยวจะครบ2 ปีซะก่อนเพราะสลากที่ถูกสามารถนำไปขึ้นรางวัลได้ภายใน2 ปีนับตั้งแต่งวดที่ถูกรางวัลหากไม่มารับตามกำหนดสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะนำส่งเป็นรายได้ของแผ่นดิน
โอ้ยต้องท่องให้ขึ้นใจ
เออ
ตรวจให้ครบ
2 ปีนะ
รีบขึ้นรางวัลภายใน2
เออ
ปี
ใช่
ช่วง GLO CSR
มาถึงช่วง GLO CSR ค่ะ เรายังคงมีกิจกรรมดีๆ มาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะคะ ปัจจุบันนี้ปัญหาการพนันเป็นปัญหาใหญ่ทั่วโลกค่ะ ปัญหานี้ส่งผลกระทบต่อปัญหาสังคมอย่างรุนแรงและกว้างขวาง ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหานี้ค่ะ จึงได้ประสานความร่วมมือกับทางกรมสุขภาพจิตจัดทำโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตจากการพนันค่ะ โดยเน้นบริการให้คำปรึกษาผ่านสายด่วนสุขภาพจิต 1323 ปรึกษาปัญหาพนัน หรือเรียกสั้นๆว่าสายด่วนเลิกพนัน 1323 โดยจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
พูดถึงปัญหาการ ติดการพนันนะคะในประเทศไทย ซึ่งจากทางกรมสุขภาพจิตก็ได้มีการรายงานว่ามีแนวโน้มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้นี่สำนักงานสลากกินแบ่งก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องดังกล่าว เนื่องจากว่าเราก็มีส่วนรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งในเรื่องของการติดการพนันนี้ เราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทางสำนักงานก็เห็นว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์นะคะ ก็เลยได้ร่วมให้การสนับสนุนงบประมาณนะคะ
เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ กรมสุขภาพจิตของเรานะฮะได้ร่วม เซ็น MOU กับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในเรื่องการมีคู่สายด่วนในเรื่องการปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการพนันนะฮะโดยเฉพาะในกลุ่มที่มีปัญหามาก เนื่องจากมีการเล่นจนเป็นนิสัยแล้วก็เลิกไม่ได้ หากได้รับคำปรึกษาแล้วเนี่ยนะหากเรามองว่าเป็นผู้ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตมาก ก็จะให้นำตัวเข้ามารักษาในกรมสุขภาพจิตของเรา
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่จะมีส่วนร่วมในการส่งเสริมป้องกันและฟื้นฟูปัญหาสุขภาพจิตจากการพนันสำหรับผู้ที่ต้องการข้อมูลเบื้องต้น ว่าตนเองหรือคนรอบข้างติดการพนันหรือไม่ ก็สามารถโทรศัพท์สอบถาม และรับคำปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต 1323 ปรึกษาปัญหาพนันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ วันนี้หมดเวลาของ GLO Go Together แล้ว ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย